โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม RENAME นะครับผม ผมเห็นหลายๆคนเนี่ยชอบสงสัยว่าผมใช้สเปคคอมอะไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดให้ดูนะครับ อ่า อย่างแรกนะครับ ซี พี ยู นะครับ ผมใช้เป็น Intel Core ไอ สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอฟ Gen สิบ รหัส F นั่นเอง อย่างที่สอง Mainboard ครับ Mainboard ผมใช้เป็น เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับผม ส่วนแรมนะครับผมใช้เป็น สิบหก กิกะไบต์นะครับ ส่วนการ์ดจอนะครับผมใช้เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ ครับผม แล้วก็สำหรับหลายๆคนที่สงสัยนะครับว่าคอมสเปคอะไรถึงสามารถเล่น FiveM ได้ หรือสามารถเล่นเกมอื่นๆลื่นๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำให้ทุกคนดูนะครับผม โอเคครับสำหรับอย่างแรกนะครับ อย่างที่ในเว็บ FiveM เขาบอกนะครับว่า ซี พี ยู ขั้นต่ำเนี่ยต้อง ไอ ห้า สามสี่เจ็ดศูนย์ ไอ ห้า Gen สาม นั่นแหละนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี เอ็กซ์ แปด เอฟ เอ็กซ์ แปดสามห้าศูนย์ ครับ ประมาณนี้ที่เป็นขั้นต่ำที่ FiveM เขาบอกมานะครับ แล้วก็การ์ดจอก็ต้องเป็น NVIDIA หกหกศูนย์ สอง กิกะไบต์ แล้วก็ เอ เอ็ม ดี เอช ดี เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ สอง กิกะไบต์ นะครับ อันนี้คือขั้นต่ำที่ FiveM เขาได้บอกมานะครับ แต่ความจริงนะครับ อันนี้เล่นได้ไหม สามารถเล่นได้ครับ แต่ว่ามันผมไม่แนะนำแล้วกันครับ มันไม่โอเคเลย ไม่โอเคมากๆสำหรับผมนะครับ สเปคขั้นต่ำสำหรับผมที่ผมจะบอกนะครับ ก็จะเป็นน้อยที่สุดเลยนะครับ ผมแนะนำเป็น แปด กิกะไบต์นะครับ แรมนะ แรม แปด นะครับผม เล่นได้ไหม เล่นได้ครับผม เล่น boxing นะครับ เล่นเซิร์ฟแนว boxing เนี่ยได้แต่ถ้า roleplay อาจจะต้องเพิ่มเป็น สิบสอง หรือ สิบหก กิกะไบต์ครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็สำหรับการ์ดจอขั้นต่ำนะครับ ผมแนะนำนะ เป็น เจ็ดห้าศูนย์ ครับผม จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับผม อันนี้ผมแนะนำนะครับ ให้เป็นประมาณนี้ดีกว่า จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ Ti ด้วยนะครับ เจ็ดห้าศูนย์ Ti นะ นี้จะแนะนำนะครับผม ถ้าต่ำกว่านี้ผมไม่แนะนำนะครับผม เจ็ดห้าศูนย์ นี่ถือว่า boxing ลื่นๆนะครับ roleplay ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะ ว่าเป็นยังไง ส่วน ซี พี ยู เนี่ยขั้นต่ำผมแนะนำเลยนะครับ จะเป็น ไอ สาม Gen สิบ อันนี้แนะนำนะครับ ไอ สาม Gen สิบ เหมือนเหมือนตัวของผมเลยครับ ผมก็ใช้ ไอ สาม Gen สิบ รหัส F นะครับผม อันนี้คือขั้นต่ำนะครับที่ผมแนะนำนะ ถ้าอันอื่นอาจจะตกแมปนะครับผม เออ ไอ สาม Gen เก้า ไอ สาม Gen สาม อะไรเงี้ย ผมไม่แนะนำนะ ว่ามันจะไม่โอเคครับ ถ้าเล่นแบบ roleplay เล่นยิ่งไม่ได้เลยครับ ถ้า roleplay อันนี้ไม่แนะนำเลย ส่วนพื้นที่จัดเก็บนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็น เอส เอส ดี นะครับผม หนึ่งร้อยกิกะไบต์ขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้ครับผม เพราะว่าพื้นที่จัดเก็บเนี่ย ที่ FiveM เนี่ย มันเรียกประมาณร้อยกว่ากว่าร้อยแปดร้อยสิบนี่แหละ ผมจำไม่ได้ ผมแนะนำเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าใช้ฮาร์ดดิสก์เนี่ย มันอาจจะตก map นะ ตก map บ่อย ถ้าเราเล่นแบบขับรถใน roleplay อะไรเงี้ย Boxing เล่นได้ไหม เล่นได้ครับ เล่นได้แน่นอน Boxing แต่ว่า เอ่อ ไม่โอเคครับ มันผมไม่แนะนำเลย ส่วนสเปคที่เรียกว่าเล่นลื่นได้แบบเต็มปากนะครับ ก็จะเป็นสเปคตามนี้เลยนะครับผม จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti อันนี้คือขั้นต่ำที่แบบเล่นลื่นเลยนะครับ เออ แล้วก็ ซี พี ยู จะเป็น ไอ สาม Gen สิบ รหัส F ครับผม แบบที่ผมใช้เลย แรมก็จะเป็น สิบหก กิกนะครับผม เออ เล่นได้ทุกเซิร์ฟ ผมมั่นใจครับว่าเล่นได้ทุกเซิร์ฟ แต่ว่าปรับสุดไม่ได้ครับ ต้องปรับต่ำนะ เออ อันนี้คือขั้นต่ำนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่หมื่นกว่าๆ ตอนนี้ราคาผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่ว่าอยู่หมื่นกว่าๆนี่แหละครับ อันนี้คือราคาเก่าของมัน ประมาณนี้ครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย